เสื้อสวยซื้อไหนเนี่ย
ซื้อจากโฮเดมเลยครับ
เฮ้ยได้
<laughs> ซื้อจาก
บ้าหรือเปล่า
ผมบินไปประเทศไทยมาครับ ที่
ฮัลโหล
ซื้อกับ
ประเทศไทยจะเฮลโลทำไม
คุณโก้ครับ คุณโก้ซื้อมาให้
เดี๋ยวล้างรถให้
เขาเอาไปขายอะครับ
เขาน่าจะขายครับ ตามตลาดนัดอะครับ เยอะมากเลย
ซื้อมาตัวอะไรครับเนี่ย
<laughs>
พอผมเปอร์เซ็นต์น้อยนะ
อุ้ย แอคเมื่อยนะครับ ผมแอคเมื่อยนะครับ เอาสัตว์ตาย
เอ้า
สวัสดีครับ ผมเป็นแพนด้าซิงนะครับ วันนี้จะมาอยู่กับ Monster Town นะครับ เปิดเมืองวันแรกนะครับผม เดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครกันเลยครับผม มาแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ Monster Town อี ซี ยู Shop นะครับ วันแรกครับผม ครับ มาเบิกรถคันแรกของเรา เนี่ย ประเทศนี้แจกรถมินิคูเปอร์เลยนะครับ
พอผมเปอร์เซ็นต์น้อยนะ
มา
อ่ะที่หกสิบ
ผมสูง
ไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไอ้เหี้ย
อะไร
กด burn ยางทิ้งไว้ นะ
อ่ะเร็วกดดิ
มานะ มานะ
ฮะ
หนึ่ง สอง สาม
คุยไม่
เดี๋ยว หลับอ่ะเดี๋ยวผมหลับอ่ะ
มันหลอกไอ้สัส
ครับผู้เล่นใหม่เข้ามาครับ ก็ได้เป็นมินิเลยครับ คันนี้ครับ อีแก่คันนี้เลย เดี๋ยวพาอีแก่ไปขึ้นวัดแรงม้าหน่อยนะ เฮ้ย เอาไปเอาไปเอาไป อุ้ย สองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ ทอร์กสามร้อยสี่สิบเจ็ด ว้า รอบเก้าพันเก้า โอ้ เปิดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูอู่ดีกว่าครับ แต่งรถเล่นกันดีกว่า ไปดูกัน Yes โอ้ Liberty Walk สวัสดีครับช่าง เอาดีครับช่าง ผมจะมาแต่งรถครับ
แต่งรถใช่ไหม
คันนี้ครับ
รถเข้ามาเลย
อันนี้ต้องแต่งเองหรือให้ช่างแต่งครับ
แต่งอย่างนี้นะครับ จ่ายค่าบริการมาสามร้อยบาทครับ
ได้เลยครับ ไอ ดีเลยครับผม
แป๊บนี่ก่อนนี่นี่ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ครับ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ผมเห็นแล้วขัดผมเห็นแล้วขัดตามากเลย
อ๋อ ล้างรถให้ผมหน่อยฮะ
วันนี้โปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นนะครับ เสื้อสวยซื้อไหนเนี่ย
ซื้อจากโฮเดมเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวได้
<laughs> ซื้อจาก
บ้าหรือเปล่า
ผมบินไปประเทศไทยมาครับ ที่
ฮัลโหล
ซื้อกับ
ประเทศไทยจะเฮโร่ทำไม
คุณโก้ครับ คุณโก้ซื้อมาให้
เดี๋ยวล้างรถให้ครับ
เขาเอาไปขายอะครับ
เขาน่าจะขายครับ ตามตลาดนัดอะครับ เยอะมากเลย
นี่ซื้อมาตัวอะไรครับเนี่ย
<laughs>
แต่งเท่เดี๋ยวมีรางวัลให้เลย
ได้เลยครับ
ของขวัญจากช่าง
นี่ครับ ดำแล้วแดง
ซิ่งอ่ะ
ครับ ทรง ทรงแว้นหลังถนนนะครับ
เฮ้ย ถูกใจถูกใจ งี้เลยเอางี้เลยกับกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
กระเป๋าหกครับ
จุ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 
โอเคครับผมอยากได้เซลฟี่มั้งอ่ะ
จุจุ
ได้สิครับจัดให้
ผมยังไม่มีมือถือเลย
โอ้ดังดัง
โอ้ยดังไปดังไป
One eternity later.
แอคเมื่อยนะครับ ผมแอคเมื่อยนะ
ผมถ่ายให้เดี๋ยวผมถ่ายให้
เต็ด รถรอนานแล้วเนี่ย
โทษทีฮะโทษทีฮะขาแข็งเลย อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
คิวคิวไปรับ เอาสัตว์ตาย
เอ้า
เฮ้ยหมอมา หมอมา
อะไรเนี่ย
หมอมา หมอมา
หมอขับร้อยยี่ห้ามา
หมอสุรินทร์
เฮ้ยไปดิคือร้อยยี่
ตลาด
ไปด้วยครับไปด้วยครับ
ห้าดิ
แบบนี้มีคนสลบได้ครับ
ร้อยยี่ห้า อยู่ดูร้อยยี่ห้าดิโคตรเท่อะ ฝาวานด้วย
อ่า
อ่ะขอบคุณครับ หมอหมอสุรินทร์หมอสุรินทร์
จบแล้ว
หมอซื่อลิน ขอบคุณมากครับหมอ
เท่าไหร่ครับหมอ
เอ่อ ห้าร้อยครับสองคน
จ่ายจ่ายหมอด้วยอีเวนต์
จ่ายดิจ่ายดิ
อีเวนต์
พวกมึงอย่าเถียงกันจ้ะ
จ่าย
เดอะซีเรียล
ไอดีเลยครับหมอ
ไอดีสิบสองครับ
เหี้ยเดี๋ยวตัวมีอยู่สองพัน
หมอมัน ไอ้นี่ด้วยเหรอ
เอ้า
อ้าวนี่เที่ยงคืนไม่เหรอ
ไอสัตว์เดียวไม่ได้จ่ายตังค์
อะไรวะไอ้เหี้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์
บิดบิดบิด
เป็นสนิทบิดบอล